ในปัจจุบัน อุตสาหกรรมสื่อมีบทบาทที่สำคัญมากในการสื่อสาร การยกระดับความรู้ความบันเทิงของผู้คนในสังคม และเป็นธุรกิจที่สร้างมูลค่ามหาศาลให้กับประเทศ เราจึงเล็งเห็นความสำคัญของคุณภาพ ในภาพรวมของอุตสาหกรรมสื่อทุกมิติที่ผลิตออกมาป้อนให้สังคม เพื่อให้สื่อเป็นสื่อที่มีคุณภาพ ปลอดภัย สร้างสรรค์ และเป็นเครื่องมือช่วยพัฒนาสังคมให้ดียิ่งขึ้น เราจึงมีโครงการพัฒนาผู้ประกอบการสื่อรายใหม่ Thai Media Fund Hackathon สองพันยี่สิบสาม เพื่อสร้างผู้ประกอบการสื่อปลอดภัย และสร้างสรรค์เริ่มต้นใหม่ Start-up ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรืออยู่ส่วนไหนของอุตสาหกรรมสื่อ ตั้งแต่คนเขียนบท Creator Media Production Programmer จนถึงนักพัฒนาแพลตฟอร์ม Start-up และ เอส เอ็ม อี ด้านอุตสาหกรรมสื่อ โอกาสของคุณมาถึงแล้ว ขอเชิญสมัครเข้าร่วมโครงการพัฒนาผู้ประกอบการสื่อรายใหม่ Thai Media Fund Hackathon สองพันยี่สิบสาม เพื่อสร้างผู้ประกอบการสื่อปลอดภัย และสร้างสรรค์รายใหม่ อบรม พัฒนา ต่อยอด ผู้ผลิตสื่อ ให้มีศักยภาพในการผลิต และเผยแพร่สื่อปลอดภัย และสร้างสรรค์ไปในวงกว้าง และยั่งยืน และยังเป็นการนำร่องการใช้หลักสูตรอบรม เพื่อการพัฒนาผู้ประกอบการสื่อปลอดภัย และสร้างสรรค์รายใหม่ ทีมผู้ชนะจะได้รับเงินลงทุนในธุรกิจเป็นมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท และโอกาสในการเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่านรายละเอียดเพิ่มเติม ดาวน์โหลดใบสมัคร และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line Official Facebook Page Thai Media Hackathon สองพันยี่สิบสาม Instagram at Thai Media Hackathon YouTube Thai Media Hackathon TikTok Thai Media Hackathon